สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมากแล้วครับ หน้างานฝนตกครับ โอ้เหม็นยางใหม่ ขอกมาโพนี่ครับ ฝนตก หน้างานเละตุ่มเปะเลย รถเสียหน่อยเรียบร้อยแล้วไปตาม อวยว่าได้บ่ยังแห้ง อวยหลังดึง อวยหลังดึงว่าได้บ่ ไอ้น้อยยกด้ามขึ้นเด้ยกด้ามขึ้น ยกด้ามขึ้นเลย ยกด้ามขึ้นเลยตามกระดึงเลย มันอุ้ยตกเหม็นใหม่ยางคุบถีบเลย สุดสุดสุดเลยสุดสุดเลย โอ้เลี้ยวละเดี๋ยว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 ลงก่อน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 เดี๋ยวเอาฝาถ่ายดันซอย พอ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  ไหวอยู่ป่ะตาแห้งผู้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดึงอยู่เอาขึ้นขึ้น พอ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 เขาแก้ตามดึงเลย โอ้ย หล่อหนามันป่านเว้ย พ่อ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 ยางใหม่เบ่ล่ะ ยินออกกันละ มึงมีเสียมบ่ ถอยเบื้องหลัง พ่อพ่อกันพ่อกันมาสวนเอากันในทางอยู่เบื้องอยู่เบื้อง เรียบร้อยเลยโว้ยข้าหนาข้าบังใหญ่นึงเนาะมันสิตีง ทางใดลองมึงอีกบ่ ลองเบื้องล่ะ โอ้ยเฒ่าแก่มาเบิ่งงานเองเลยครับวันนี้ เสียผมเทข้างนอกนี่บ่ได้บ่ครับมันเข้าบ่ได้ดอก เทโอ้เทนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ ให้รถเสียมาเทก่อนผมที่ล่ะครับ โอ้ย ฝนคือดีแท้
ยังไง
เนี่ยไปครับ
มองเรื่องน้ำหนัก
เกียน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 
อันยันให้ข้ามแง่เด้อรอ
ผมว่าเอาข้างหลังดึงนะยังสิแห้ง
ข้างในดังดึงก็คือกัน
ฮะ
แต่มันมือแน่
ว่ามันนวงกว่ากัน อีหลี ขอใส่หางมันน่ะโลดนั่น
โอ้ยหางหักต้น
กระดงดอมหางลงกระดึง
ผมก็อยากเอาหางไปชูนตัวเมียไปแขนเขาสิหัก
ว้าย ต่อแถวปานดงนางแอนละครับ ให้เราสิดึงบัด ดึงบตีครับเอาดินออกกัน โอ้ยฝนก็แห้งเพราะฝน เอาลงลงลง สั่งเลยบ่ได้บ่ บ่ลงมาบานนี่ โอ้เดี๋ยวเสียมโอ้ เดี๋ยวละตาเทใส่ละตาเฮา เทมายาเพิ่นสิเทจังได๋ล่ะเพิ่นบ่มีหม่องเทเด้นี่
ล้างเที่ยวหรือว่าเที่ยวข้างเลย
โอ้ยแหงเละเลยตา เดี๋ยวละเฮาจบข่าวละ จังได๋เพียดมันคือแหงมื้อใดล่ะท่านป้านี้ปะ บ่ได้เด้นี่ ไปใส่ละขอผมเลี้ยงเฮือนหน่อยพุ่น เอาตาหาขอผมเฮือนหน่อยปะ ทางเขาก็เละนะครับ อย่าเสียว่าสันว่าสีแล้วเสียหน่อยเด้อค่อยหนาว โอ้ยลำบากแฮงครับ โอ้หน้างานอยู่ใน พุ่นละครับต่องานหมอพี่กายนั่นแหละครับข้างในนะ โรงเรียนบังคับเจริญ เอาอีกสักตั้งเบิ่งเสียหน่อย พอดีเขามีเถียงหน่อยครับพอได้เศร้ามีแห้งอยู่ดี ลงเม็ดแห้งกว่าเก่าดีครับเอาเดินหน้าที่ตัวเจ้านาย ปึ้ง โอ้ยตาย รถไถบดหนา มันบ่ตรงกันเนาะกับรถดำมันเบียงเนาะดันทั้งขางบ่ติงแล้ว นั่นล้อหน้ามันลอยนั่น เอาสิเอาสิพ่อซะก่อนให้ฝนเศร้าจังไปเอา เตียดซอยอยู่ โอ้แหงเห็ดแหงมุนเด้อนี่ ถ้ามันมานมาแล้วบานนี่ ว้าย เศร้าวะฝนเศร้าจังไปเอามันวะ โว้ย หมุนมาเหรอรถ ความพยายามอยู่ที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นนี่แนวนี้ โอ้ย เอาเป็นกำลังใจให้ครับรอบนี้ขอให้ขึ้นครับ เอามันขึ้นเด้อ ให้กำลังใจอยู่ทั้งนอกพี่ละเขาไปใกล้ว่าได้ ย่าน ฝากของพวกครับเอ้ยมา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  อีกน้อยเดียวเฮ้ย เอา เอา โอ้ย บางอันขึ้นมาหลายล่ะถอยลงไปมีซีดีอีกล่ะ แต่รถไถยังบด ยังลมอยู่เนาะ โอ้ยมันเมินแล้ว โอ้ย เฮ้ยไหนล่ะสิขึ้นได้
เดี๋ยวเงี้ยวๆดึงออกมาข้างเลย
เอ้ยกันส้นยอล่ะ
ยังไม่ยอมอีก
เอาสู้สู้สู้ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
เอาโฮมซะก่อน
โซเปียกันละ โอ้ยปานไว้พ้นที่เศร้าแห้งเป็นใหญ่กว่าเก่าอีก เอาอวสานงานดินชั้นเลยมันนี่โอ้ย พ่อใหญ่สีซอก อุ้ยฝ่าเหลื่อมไหม อยากไปซอยครับแต่ว่าไปซอยบ่ได้ครับมันเปียกครับ มันหนาวครับบอกว่าให้ฝนเศร้าจังไปเอาเพิ่นก็บ่ยอมครับ
อะไรหรอกครับ นี่แกเมื่อละ
เฮ้อ เสียมก็หักเพราะเสียมบานนี่ โอ้ เอาอีกรอบครับ เป็นยังไงรอบนี้ เอา โอ้บ่ตีงเลย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาดินใส่แนวไหนเราเอาห้องล้อมันไว้บ่ โอ้ตาย ไปหัวหน้าพีดไปจะมีกันอยู่นั่น ทรมานมากครับ เอาเอ้ยเนาะ ตกก็ตกแห้งโพดตกก็ตกดีโพดดีโพดเอาเว้ยตกคู่มือเอาโลดเว้ย หอดเวลาน่ะตกโลด บ่ายโมงบ่ายสองนี่ มา รอบนี้จะเป็นยังไง เอา โอ้ยคือเก่าล่ะพ่อเอ้ย ว่าให้เอาอันข้างหลังดึงแล้วก็มีแต่จะถอยเว้ยตามก็ได้มันหลอกคนละรอบ เห็นบ่พี่ มันหลอกคนละรอบก็หลอกหนาก็บืนทางหนาเด้ เอ้า ใกล้ละ เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป หลอกขวางน่ะ เอาอีกบาทนึงถกเลยถก จะเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเสียหน่อยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย เออ บ่คือสิบล้อแล้วมีดีบล็อกนำเนาะ ยังเนาะบานรถเสียการขวางเขาบ่เข้าไปบ่ได้บ่ รถมาเอาเนื้องัวไปบ่ได้ละบานนี่ โอ้รถคันนี้มาเว้ย การจราจรติดขัดครับพี่น้องเอ้ย จังหลายนั่นเห็นบ่เข้าลงละพีดบ่เสียอ้าย นั่นงัวมาหันเต็มรถเข้าลงบ่ล่ะ
เรียบร้อย
เขาจะเหมาะแล้วนะเนี่ยเข้าไปเอาเนื้อมาจุปะฝนตกลินๆแล้วนี่ จักแบนหนึ่งคือจะมีแห้งเว้ย
ดึงดึงดึง
ดึงเลยจะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เออ
กระชากเลยกระชากเลย
เอา เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยสิออกได้บ่นี่มันแหงเมินเนี่ย เอา เอา โอ้ย หมู่เฮาที่บ้านสิเทจังไดบ้านมาเฮาขึ้นแล้วนะ เอาขึ้นแล้วล่ะครับบ้านนี่ แต่ว่าทางเขามาเบิ่งบ่จืด ลำบากดิ หาซื้องัวมาเลี้ยงคือเขาหั่นบ่ แม่ว่าตา เบิ่งดิ เบิ่งหน้านี่แหละครับนี่หน้าละห้อยอยู่นี่ เบิดสภาพแฮงครับมื้อนี้ ผู้ใดก็ได้ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งนำเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ